จะมิวกับเอ็มสปอนเซอร์กับเอ็มไลเชื่อว่าเชื่อว่า
อิหยังเอามาขายบ่
เออ
เอาหยังนี่มาขาย
ขายไปจะมิว
อิหยังอีก
แล้วก็สปอนเซอร์
อิหยังอีก
เอ็มไล
เอ็มร้อยก็มีเอามาขายสิปี๊บหารายได้
เออ
เออ
ขวดจักบาทมา มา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 เอาสิซื้อนี่เพิ่นจังสิหิวไปอยู่เว้ย
เอายัง
ขวดจักบาทสปอนเซอร์นะ
คนละเก้าบาท
ขวดละเก้าบาทมา
ขายกินกับไรซื้อมาสิบห้าบาท
เอามาเอา
ทุกอย่างสิบห้าบาทเด้เจ้าค่ะ
เออขอบใจเด้อ
อยู่ไทยนะมันแค่สิบบาทมั้งเอ็มร้อยกันเนาะอยู่บ้านเฮานะสิบห้าบาท
เอ อ มา
กับสบายดีจ้าค่ะสบายดีตอนเช้านะเจ้าค่ะพบพอกอัมรากากีราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากวิบัติโลกโดยมีตุกตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้ายเกี่ยวข้าวเส้นเคยเจ้าค่ะ มื้อนี้ยายรุ่นเพิ่นก็เกี่ยวของเพิ่นนะพี่น้องโอ้ ยายรุ่นก็เกี่ยวของเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ก็ทางอันพี่น้องของเจตุ้ยก็มาซอยนะเจ้าค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่พานะเจ้าค่ะเนาะพี่พาจากเยอรมนีนะเจ้าค่ะเนาะ เลี้ยงน้ำเย็นๆเจ้าค่ะเลี้ยงเอ็มร้อยสปอนเซอร์ไวตามิลเจ้าค่ะและการน้ำอัดลมเย็นๆนะเจ้าค่ะพูดหาตั้งไว้ทั้งพุ่นแล้วเจ้าค่ะ มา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 เจ้าค่ะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งเจ้าค่ะ เอายังป้าเอายังนะถามหรือบ่เพื่อป้าอยากเอ็มร้อยนะคะ
ส่งไว้หันไว้ ป้ามันฉันได้เยอะ
เอาไปเฮียพูด
มันนะ
เอาถาม
เข้านะสบายดีป้าลุงครบเลย
ครบไปแล้วอันน่ะเหลือบ่แล้วนะ เหลือเพิ่นบักต้งกล้าสิกินนั่นน่ะ
งัดตรงก้า
คือบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้นะ
ครูครูโทรมาหาแม่บอกข้างว่าเจ็บตาแล้วเขาบอก
คุณครูเจ็บขุมตานะเจ้าค่ะก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนนะคะเด็กๆก็ได้
นักเรียน เตะคุ้มตาเตะ ฮะ
มื้อนี้ก็มีอันพี่สาวพี่สาวของอัน พ่อทองธรรมนะเจ้าค่ะมาช่วยเจ้าค่ะอีกสองคนนะเจ้าค่ะ ส่วนนางตุ้ยนะคือสีนางสิติดกับสีขาวพี่น้อง เมื่อวานนี้นางโทรมาอยู่เจ้าค่ะเออว่าสิมาบ่ายๆถึงเที่ยงบอกมาเด้อเหมาของฝากนำเจ้าค่ะพี่จันฝากมาให้ นางก็นัดมื้อนั้นมื้อนี้เออบ่มาแล้วก็เฮ็ดจั่งใดเนาะเจ้าค่ะนางก็ยากคือกันก็สิเอาไปส่งกันเนาะ นางก็คาเกี่ยวข้าวนี่แหละเจ้าค่ะ
มันมันเนาะ
แม่นว่าเอ้ยเมียนะมาจะหึ่นมาอยู่มือนี้บัดเอ้ยนะแต่กันป้า
เอ้าแถวนี้เขากระดำบ่ปีนะ
ดำแต่ว่าจังเกี่ยว
ว่าจะก้าวดำแต่แถวนั้นลงมา
โอ้ที่เขาปั่นไม่มันเป็นข้อข่อยข่อยก็มาดับ
อันชุกๆนี่แม่นเบิด ตายห่าแล้ว สุกๆนางไปกรุงเทพพี่น้องช่วงนางลงไปเที่ยวกรุงเทพบ่ฮู้ว่าไผดำตรงใดแน่มาแล้วก็โอ้โห พูดแล้วของฉันกะเออ
คุณจ้าคนน่าจะคลองบาทนี่แน่
บ้าเขาเฮ็ดใบที่กรอบทองแห้ง
เฮ็ดเจ้าก็บ่มีดอก เออ
ทางใด ทางผู้
เอออยู่ป่าพุ่นของเจ้า
โอ้ยตะกี้ว่าจากใดกลาง
เฮ้ยเจ้าเขาบ่ได้ให้เขาให้แล้วผู้
อยู่คอกหมู่ผู้ อีบอยู่คอกอยู่ป่าผู้
เอออยู่ของอยู่ป่าไปเอาเนาะเฮ้ย
มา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 เจ้าค่ะเกี่ยวข่าวน้ำกันนะเจ้าค่ะตอนเช้าเช้าเจ้าค่ะ
เอาใช้ก็ได้หรอกเราบ่มีลูกมีผัวน่ะ
คือว่าไปแจกมันเบิดเอ็มร้อยนั่น
ตอนบ่าย เราก็ลงมาอีก
น้องทามก็แจกน้ำเย็นๆเจ้าค่ะแจกเอ็มร้อยเย็นๆนะเจ้าค่ะ มันนี้ยายบุญเกี่ยวข่าวนะคะยายรวยไปเลี้ยงงัวเจ้าค่ะส่วนยายรวยไปเลี้ยงรัว
บอกคนระวังไข่ นั่นใช่คนตัวข้าวเนี่ยคอยนะเอาตัวข้าวมาใส่นั่น เพราะว่าข้าวอันนี้นะไข่
ไปกันกินข้าวแล้วบ้า พี่น้องเจ้าค่ะมาเด้อเจ้าค่ะ เกี่ยวข้าวมีอาหารญี่ปุ่นกินนะเจ้าค่ะจ้ำปลาแดกเจ้าค่ะอืมอาหารญี่ปุ่นกับก้อยเจียวปลาแดกพร้อมนะคะนี่เจียวปลาแดกค่ะอืมอืมอันนี้อาหารญี่ปุ่นน้องสาวหลาเห็ดนะเจ้าค่ะ ใส่ ยัดใส่ด้วย ปูอัดนะคะ ปูอัดน่าจะเป็นหอมใหญ่แล้วก็ ข้างในก็จะ เป็นอัน อันหัวแครอทนะเจ้าค่ะ จ้ำปลาแดกเจ้าค่ะ ลองเมืองแม่นแนวมันอยู่บนล่ะ บ้านนอกบ่เคยกินอาหารญี่ปุ่นจ้ำปลาแดก อืมใช่ กินออกปลาแดกน้อยๆเจ้าค่ะ อืมใช่พี่น้อง เกี่ยวเกี่ยวไปนะคะ ถามกินอาหารญี่ปุ่น มามามาเจ้าค่ะ มากินอาหารญี่ปุ่นกับนางนะเจ้าค่ะอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลี จำเจียวปลาแดกเจ้าค่ะ กินเพราะมีแห้งท้องมีแห้งใส่จึงสิลงเกี่ยวเขาเจ้าค่ะ อร่อย เหม็นปลาแดกหน่อยๆเหม็นปลาแดกแตงแตงแตงเจ้าค่ะ กินหรือเปล่า
กินมื้อเช้า
เปรี้ยว จีหวาน
เฮ็ดรสชาติ
อาหารญี่ปุ่น พันรอบด้วย สาหร่าย พันรอบ สาหร่ายฮื้อเท่าเนี่ย
สาหร่าย
บอกนึกว่าเอาเท้ามาพันใส่
กะเพราเนี่ย
มันเป็นเจียวปลาแดกนี่เด้ จิ้มปลาแดก อิ่มปะ เออกินอีกตอนเที่ยง กับน้ำเย็นๆจ้ะค่ะน้ำอารมณ์เย็นๆ คุณพี่พาจัดให้ค่ะ บ่แม่นซื้อมาขวดเดียวนะคะคุณพี่ เพิ่นเอื้อเพิ่นให้เงินมาหาร้อยนะคะซื้อน้ำเย็นๆให้ สู่เอื้อเอื้อน้องกินเกี่ยวข้าวฮ้อนๆ ก็หนึ่งขอขอบคุณท่านผู้ชมหมดทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจนะจ๊ะคะนะ มอไรอย่าห่างว่าหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับพี่น้องที่มานั่ง เมามอยอดอวยอยู่นี่บ่แล้วนะคะ มามามาจ้าเกี่ยวข้าวกันเนาะ ปิงซิงปิงซิงห้างซิงกิโลเอ้ยกิโลเฮ้ยเป็นเคยลาวบอ เอ้ยลาวบอเป็นเคยพี่น้องทางสายฝั่งลาว เป็นเคยทางลาวบ่เจ้าค่ะลุงเลิศไปสายมัน
อืมเราเกี่ยวข้าวปลารุ่น
เกี่ยวกับ
เป็นสิ่ง
ลำลำมึงอะลำ
อีพ่อเมื่อยเยอะ
เมื่อยดอก
คันไม่ก็ขึ้นไปนอน
ว่าย ให้ลูกชายมาเป็นกำลังใจกับบ่เมื่อยแล้วสบายดีพี่น้อง น้องคำลงมาเป็นกำลังใจให้
ป้องกกป้องปลายวะ ป้องกลาง
เป็นสิ่ง
สบายดีพี่น้องป้องกกป้องปลายป้องกลาง
ป้องกกป้องปลายป้องกลาง
เอาเพลงให้ฟังหน่อยว่าเกี่ยวกับเมื่อย
เอาเพลงอีหยัง
ให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้
เพลงหยังแบ่งครึ่งบ่
เป็นเครื่องบ่สั่นเกินไปบ่ ขายครึ่งหนึงเอาเอาเอา เข่าขายครึ่งหนึง ขายครึ่งหนึง ใส่ถุงครึ่งหนึง ซื้อเรากินครึ่งหนึงโอเคเอา
ให้ร้องเพลง ให้ร้องเพลงสาวเมืองสองคอนให้ฟัง
ร้องบ่ได้
แน่ บ่ได้จักบาทนั่นน่ะ สาวเมืองสองคอน แก้มอ่อนอ่อน ผู้งามสู่ฟ้า เพียงครั้งหนึ่ง ได้หา แม่ลงเลย
จบ ร้องเพลงบ่จบ <laughs> สามคำจบ
ลงขอบเลย
อ่ะน้องทำจัดไป น้องเพลง
เพลงหยัง
จะมาจบบ่จังน้องทำหรอก
เพลงหยัง หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
เออ เออหาแต่ว่ามันก็หอมแล้วดอกผักกะแยง
แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
โอ้ยบ่เอาได้ผลนะมันห้ามเข่า
ปู่ย่าตีนกับแกถูกฝนแลเขียวตะการ ไว้ทุยเสร็จจากงานเล่มหญ้าอ่อนตามคณาลุงแจงพ่อพุ่มผู้ตื่นเช้าจูรีบออกมาเร่งรถไถมุดนารีบน้ำผ้าเผาน้ำพ้น อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่ผ้าพ้นเฮ็ดนาไลบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไลบ่ใช่เศร้า มวนได้ โอ้ ฮะโอโอนะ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 โอ ลันนอ
เอาเสียงเยอะ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกอมลำโน ผักเม็กผักกระโดผักกระโดนและผักอีหินธรรมศาสตร์ที่บ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายอย่าเดินพายนับวันจะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูง ตุงลุงตุงเล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซอนอ่อนล้ออ่อนอีแล้วอ่ะมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอกบ้านของเฮา
ตบมือเจ้าของไหม
ตบมือบ่ได้
ทิมกล้องแล้วเราก็ตบ
อ้าวเก่ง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  รอตามหาพญานาคน้ำมวล
ยังตามหาพญานาค
โอ้ยใช่อยู่บ่คอกนั่นนะ เห็นคนบ่ใช่เอาอย่างล่ะต่อเข่าบ่
เรียกต้นกล้าทั้งหลังนะให้มันถือกล้องให้แล้วก็ลอกอีก
เพิ่ม
ฮะถ่ายเบิ่งปลาบักต้นกล้าด้วยนะมันมันลิ้นมันก็ยาวแค่นั้น
ยังมดแดงกินบ่
เพราะว่ากินมองเก้าผู้ใดพันหุ่งนึกเราลอกเพลงอยู่
มันแดง ซ้ำ อีพ่อโชโชอีพ่อโชตาอีพ่อควายลายโชตาโชโช
ลูกหลากได้บ่สูบ่
อาจารย์แก
มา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  สิรับลาพาจากก่อนเจ้าค่ะพี่น้องเอ๋ย น้ำมันแดดนะคะน้องท้ามก็จะขึ้นเที่ยงเพื่อเจ้าค่ะ พี่นะคะมาทางนี้กับสิบลาพาจากกันนะเจ้าค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอะไรบุสุกุลสุคนไปแล้วเจ้าค่ะ โดยสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดี
สบายดี